พี่น้องครับเมื่อ2วันที่ผ่านมาครับในเขตพื้นที่ของอำเภอรือเสาะของท่านนายอำเภอสุบิยันแดเมาะเสงนะครับนายอำเภอรือเสาะนะครับแล้วก็พื้นที่ของอำเภอปะนาเละจังหวัดปัตตานีของท่านนายอำเภอมนชัยหนูสายนะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเพิ่งมารับตำแหน่งนายอำเภอนะครับ แต่ปรากฏว่าในเมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะครับผมได้มีโอกาสได้ฟังนะครับที่น้องเขาเล่าให้ฟังเนี่ยปรากฏว่าเป็นการเดินหน้าเป็นการทำงานนะครับค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังอย่างมากทีเดียวนะครับ พูด บอกกล่าวรายงานในเชิงวิเคราะห์นะครับว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็เข้าใจว่าจะเป็นใครกลุ่มไหนนะครับก็สามารถที่จะ ดำเนินการที่จะเป็น ติดตามในเรื่องเหล่านี้ได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเลยผมฟังแล้วก็ชื่นใจครับโดยเฉพาะการที่พูดบอกว่าการที่มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยนะครับถือว่าตัวเองเสียหายท่านนายอำเภอทั้งสองท่านท่านบอกว่าถือว่าท่านเสียหายท่านจึงรีบจัดการนะครับแล้วในระยะเวลาไม่เกิน6ชั่วโมงเนี่ยวันนี้เนี่ยก็รู้ตัวบุคคลรู้ตัวกลุ่มแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่ามีการติดตามมีการซักถามมีการระดม ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีความชัดเจนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ได้บอกถึงว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกนะครับอันนี้ถูกฟังแล้วชื่นใจนี่แหละครับคือนายอำเภอ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยุคของมท.1 อนุทินนะครับก็เป็นที่พึ่งที่หวังได้นะครับผมก็ให้กำลังใจครับแล้วก็คิดว่าเราอีก ครบทั้ง33อำเภอนะครับอีก31อำเภอก็ มีความเอาจริงเอาจังตั้งใจนะครับในเวลานี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่คาดหวังเป็นที่หวังได้ว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเรื่องของการ เหตุร้ายต่างๆนี่นะครับเราก็คงจะมีตัวชี้วัดชัดเจนที่ทางมหาดไทยกำหนดก็คือว่าจะต้องพื้นที่จะต้องปลอดเหตุคนจะต้องปลอดภัยนะครับ ครับภาพข่าวจากบอสจากบัณฑิตอาสาวันนี้นะครับผมนำเสนอภาพข่าวของท่านนายอำเภอนุรดีอับดุลราฮิมนะครับเป็นนายอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีไปร่วมงานวันทหารผ่านศึกค่ายที่ค่ายอิงยุทธบริหารนะครับซึ่งมีตอนหนึ่งที่ เรียนว่าเป็นความประทับใจนะครับท่านนายอำเภอได้มีโอกาสได้พบปะกับบรรดาวีรชนคนกล้านะครับคือเหล่าทหารผ่านศึกนะครับซึ่งแน่นอนครับมีการพูดถึงบรรยากาศของยุวชนทหารเมื่อวันที่8ธันวาคมปี 2484 นะครับซึ่งก็มีกลุ่มยุวชนทหารทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมนะครับในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีเนี่ยร่วมกันรักษาดินแดนนะครับรักษาความปลอดภัยนะครับให้กับผู้คนในช่วงของสงครามโลก8 ธันวาคม 2484 นะครับอันนี้ก็ถือเป็นวีรกรรมคนกล้าของพี่น้องเรานะครับทั้งไทยพุทธทั้งมุสลิมที่มาร่วมกันทำงานร่วมกันปกปักรักษาแผ่นดินไทยนะครับอันนี้เป็นวีรกรรมที่ท่านนายอำเภอก็ได้มีโอกาสไปยกย่องคนเหล่านี้ครอบครัวเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องเป็นกำลังใจกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นภาพข่าวที่นำเสนอในวันนี้ครับ